ครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องความน่าจะเป็นไปรับชมกันได้เลยครับ
เพื่อนๆอาจจะเคยสงสัยกันนะคะว่า เอ๊ะ ความน่าจะเป็นเนี่ย ความหมายของมันเนี่ยคืออะไร ความน่าจะเป็นเนี่ยคือเป็นเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งค่ะที่แสดงให้เราทราบว่าแบบในเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นที่มากหรือน้อย ความน่าจะเป็นเนี่ยของเหตุการณ์ใดนั้นเนี่ยเท่ากับอัตราส่วนของจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจ จะเกิดขึ้นหรือว่าไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ความน่าจะเป็นนะคะกำหนดให้ E เป็นเหตุการณ์ที่เราสนใจค่ะ อย่างเช่นเราสนใจเรื่องเหรียญ สนใจเรื่องเอ่อหน้าปัดของวงล้อ หรือว่าสนใจเรื่องเอ่อลูกเต๋าก็ได้ค่ะ กำหนดให้ พี อี นะคะ แทนความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ เอ็น อี แทนสมาชิกนะคะ ก็คือจำนวนสมาชิกต่างๆของเหตุการณ์ค่ะ แล้วก็ค่า S นะคะ แทนผลลัพธ์ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จากเหตุการณ์นั้นๆ ส่วนค่า เอ็น เอส นะคะ ก็จำนวนสมาชิกแล้วก็ผลลัพธ์ทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ค่ะ ณ สถานที่แห่งหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังให้เพื่อนของเรานะคะ มาทำการถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อเป็นการแสดงตัวอย่างเกี่ยวกับความน่าจะเป็นให้ทุกๆคนดูค่ะ ว่าความน่าจะเป็นเนี่ยเกิดเหตุการณ์ไหนได้บ้าง มาดูกันเลย หากคู่รักคู่หนึ่งอยากได้ลูกแฝดนะคะ โอกาสของความน่าจะเป็นที่เราจะได้ลูกเนี่ยมีเพศไหนบ้างและเป็นยังไงบ้างคะพี่โม
ลูกชายชาย หญิงหญิง ชายหญิง
ใช่ค่ะ เราจะได้ลูกเป็นชายชาย หญิงหญิง แล้วก็ชายหญิงค่ะ
Two thousand years later.
ต่อมานะคะ เป็นสถานการณ์เด็กๆกลุ่มหนึ่งค่ะ กำลังเล่นเหรียญกันนะคะ
เอาใหม่เอาใหม่ เอ็งว่าเอาหัวก้อย
ทำไรอะ
เล่นหัวก้อยกัน
เอามาสิ
หัวหรือก้อย
หัวกับก้อย
ทำอะไรกันน่ะ หัวหัวจ้า เล่นหัวก้อย อ๋อจ้า
โอกาสของความน่าจะเป็นมีอะไรบ้างนะ
เหนียนหัวหัว หัวก้อย ก้อยก้อย
อยากเล่นเกมวงล้อ
ไม่พูดดังๆ
ไม่ได้ดิ ได้ดิมาหมุน กันเถอะ เริ่มเลย จะได้เลขอะไรนะ
หมุนสองครั้ง
ดื้อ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 เลขสี่ต่อไป เราได้เลข
เอ๊ะ
ทำทำทำ
แม่ไอ้นี่ชื่ออะไรนะ
เลข
ข้าวโพด
หกสี่กับหกเย้
ข้าวโพด ข้าวโพด
ว่าแต่เกมวงล้อมีโอกาสเป็นเลขอะไรบ้างนะ ไปดูกันที่โมเลย
ไปดูกันที่โมเลย
วงล้อหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกสองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองห้าสองหกสามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หก ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหก หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเกเรพิชรากูล อยู่ชั้นม .สาม ทับสี่เลขที่สองครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายพนายปองเนียม ม สามทับสี่เลขที่หก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราพรภูสมบัติ ชั้นม สามทับสี่เลขที่แปดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนพเก้าวัฒนารมณ์ชั้นม สามทับสี่เลขที่สิบสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพัชรพร สราภูมิ ม สามทับสี่เลขที่สิบเจ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิง Phimphika บุญอุ่น เลขที่ สิบแปด อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาวีคาชา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสี่เลขที่สามสิบสามค่ะ